Sola AI ของ OpenAI ที่หลาย ๆ คนรอคอยกันอยู่นะครับ ในที่สุดก็มาถึงไทยแล้ว ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยเขายังรองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนเลยครับ ตั้งแต่เริ่มติดตั้งไปจนถึงการสร้างวิดีโอเจ๋ง ๆ ด้วยตัวเองกันเลย
เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าเราแค่พิมพ์ประโยคไอเดียสนุก ๆ ของเราเนี่ย เป็นภาษาไทยลงไปเฉย ๆ แล้วมันกลายเป็นวิดีโอขึ้นมาได้เลย โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างคอนเทนต์กันไปได้ขนาดไหน
สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่ภาพรวมของ Sola AI เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยค่ะ แล้วก็จะไปดูวิธีการสร้าง Cameo หรือว่าตัวตนดิจิทัลของเราซึ่งเป็นฟีเจอร์เด็ดของแอปนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือการสร้างวิดีโอจากจินตนาการของเราล้วนๆ แล้วก็แน่นอนค่ะ เราจะมารีวิวผลลัพธ์กันแบบละเอียด พร้อมกับเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่จะทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนเลย Sola AI เวอร์ชัน2 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยชาวไทยที่ใช้ iOS สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมแล้วนะครับ ก็ถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญมากๆ ของวงการ AI ในบ้านเราเลยทีเดียว โอเคครับ ทฤษฎีพอแล้ว มาลงมือทำกันดีกว่า ในส่วนนี้เราจะเริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดแอป ไปจนถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการสร้าง Cameo หรือก็คือการโคลนใบหน้าแล้วก็เสียงของเราเข้าไปในแอป ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ต้องบอกเลยว่า มันน่าทึ่งมากครับ ขั้นตอนแรกนี่ง่ายมาก ๆ เลยครับ แค่หยิบ iPhone ขึ้นมา เข้า App Store แล้วก็ค้นหาคำว่า Sola by OpenAI พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ถ้าใครมีบัญชี ChatGPT อยู่แล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ พอเข้ามาก็จะเจอหน้าฟีดที่หน้าตาคุ้นเคยเลย เหมือนเราเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปเลย ซึ่งเราก็สามารถเลื่อนดูผลงานเจ๋งๆ ของคนอื่นเพื่อหาไอเดียก่อนได้ครับ และนี่แหละครับ คือไฮไลท์ของแอปนี้เลย ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Cameo ถ้าจะให้พูดง่ายๆ นะครับ มันก็คือการที่เราให้ AI เนี่ยโคลนใบหน้าแล้วก็เสียงของเราเข้าไปในระบบของมัน ทำให้มันสามารถสร้างวิดีโอที่มีเราเป็นนักแสดงได้เลย ไม่ว่าเราจะอยากให้ตัวเองไปโผล่ที่ไหนในโลกก็ตาม วิธีสร้าง Cameo ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ แค่ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วเลือก Edit Cameo จากนั้นก็ทำตามที่แอปบอกเลยครับ มันจะมีให้เราอ่านตัวเลขที่โชว์ขึ้นมาบนจอ พร้อมกับหันหน้าไปทางซ้ายทางขวา แล้วก็เงยหน้าขึ้นลง ฟีลมันจะคล้ายๆ กับตอนที่เราสแกนหน้าในแอปธนาคารเลยครับ เสร็จแล้วก็รอให้ AI ประมวลผลสักประมาณนาทีเดียวก็เรียบร้อย แถมยังตั้งค่าความเป็นส่วนตัวได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ใครใช้ Cameo ของเราได้บ้าง
เอาละครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงที่สนุกที่สุดแล้ว นี่คือขั้นตอนการเปลี่ยนจินตนาการของเราให้กลายเป็นคลิปวิดีโอจริง ๆ ซึ่งใน Sola AI เนี่ยก็จะมีวิธีให้เราเลือกใช้หลักๆ อยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน มาดูกันครับว่าเป็นยังไง
วิธีแรกเลยก็คือการใช้ Cameo ของเราเองนี่แหละครับ อยากให้ตัวเองไปเดินเล่นอยู่บนดาวอังคาร หรือว่าไปพูดสุนทรพจน์เท่ๆ ก็แค่พิมพ์บอก AI ได้เลย เหมาะกับสายทำคอนเทนต์ส่วนตัวมากๆ ส่วนวิธีที่ 2 อันนี้จะเหมาะกับคนทำธุรกิจหรือขายของเลยครับ แค่เอารูปสินค้าของเราใส่เข้าไป แล้วก็สั่งให้ AI สร้างเป็นคลิปโฆษณาสั้นๆ ขึ้นมาได้เลย สะดวกสุดๆ
มาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ แค่กดปุ่มบวก เลือก Cameo ของเรา แล้วก็พิมพ์ prompt หรือคำสั่งเป็นภาษาไทยได้เลยครับ ยิ่งเราอธิบายละเอียดเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยิ่งเป๊ะขึ้นเท่านั้น อย่างในตัวอย่างเนี่ย มีการลองสั่งว่าใส่ชุดไทยเดินบนเวที Victoria's Secret จากนั้นก็เลือกสัดส่วนภาพ ความยาววิดีโอ แล้วก็กด generate ได้เลย รอแค่ประมาณ 2 นาทีก็ได้คลิปมาแล้วค่ะ
ส่วนวิธีที่ 2 คือการใช้รูปภาพสินค้าครับ ก็กดบวกเหมือนเดิมเลย แต่คราวนี้ให้อัปโหลดรูปเข้าไปแทน แล้วก็สั่งเลยครับว่าจะให้เกิดอะไรขึ้นกับสินค้านี้ เช่น สั่งให้มีแสงออโรราพุ่งออกมาจากขวดน้ำยาบ้วนปาก หรือว่าจะให้มีมือคนมาหยิบสินค้าไปใช้ก็ได้ จากนั้นก็ตั้งค่าต่างๆ แล้วก็กด generate เหมือนเดิมเลยครับ
พอ AI สร้างวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยจะยังไม่ได้เซฟลงเครื่องทันทีนะ มันจะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า drafts ก่อนครับ จากตรงนี้เราสามารถกดดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลย แต่อาจจะมีลายน้ำติดมาหน่อยนะครับ หรือถ้าผลงานชิ้นไหนที่เราถูกใจมากๆ ก็สามารถกดโพสต์วิดีโอเพื่อแชร์ให้คนอื่นในคอมมูนิตี้ของ Sola ได้เห็นผลงานของเราได้ด้วย
โอเค เรารู้วิธีใช้กันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันเจ๋งจริงหรือเปล่า คือเราได้ลองเล่นมาสักพักแล้วครับ เลยจะมาเล่าให้ฟังกันแบบหมดเปลือกเลยว่า มีอะไรที่มันว้าว แล้วก็มีอะไรที่มันยัง เอ๊ะ อยู่บ้าง
ประโยคบนสไลด์เนี่ยแหละครับ คือบทสรุปที่ดีที่สุดเลย บางช็อตก็เหมือนนะ แต่บางช็อตนี่หน้าใครก็ไม่อยู่ คือมันจะมีบางมุมที่แบบเหมือนเราเป๊ะๆเลยอะครับ แต่อยู่ๆก็อาจจะมีบางช็อตที่หน้าตาเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นซะงั้น ซึ่งก็เป็นจุดที่ AI ยังต้องเรียนรู้อีกสักหน่อย
ถ้าให้สรุปข้อดีข้อสังเกตนะครับ ฝั่งข้อดีเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพวกฟิสิกส์ต่างๆ มันสมจริงขึ้นมากเลย นิ้วมือมี 5 นิ้วครบถ้วน แล้วก็เข้าใจภาษาไทยได้ดีเยี่ยมเลยครับ เหมาะมากๆกับการใช้หาไอเดียหรือมุมกล้องใหม่ๆ ส่วนข้อสังเกตก็คือเรื่องใบหน้าที่ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ น้ำเสียงก็ยังเรียบๆไร้อารมณ์ไปนิด แต่ที่แปลกสุดๆเลยคือ บางที AI ก็ด้นสดครับ คือเราไม่ได้สั่งให้พูดนะ แต่มันก็มีบทพูดเพิ่มมาเองซะงั้น หรือบางทีการเคลื่อนไหวก็จะเร็วเหมือนเรากดปุ่ม fast forward เลย เรื่องที่ AI ชอบด้นสดนี่แหละครับที่น่าสนใจมาก อย่างในตัวอย่างเนี่ย เราสั่งไปแค่ว่า สแกนคนละครึ่งไหมคะพี่ ประโยคเดียวสั้นๆ เลยนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ AI สร้างบทสนทนาโต้ตอบเรื่องวิธีจ่ายเงินขึ้นมาเป็นฉากๆ เลย เรียกว่าฉลาดเกินที่เราสั่งไปอีกครับ
เอาละครับ ก่อนจะไปลองเล่นกันจริงจัง เรามีเคล็ดลับแล้วก็ข้อควรรู้อีกนิดหน่อยมาฝากกัน ซึ่งจะช่วยให้ประสบการณ์การใช้งานของทุกคนราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ
สำหรับเคล็ดลับนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าเปิดแอปมาแล้วมันถามหารหัสอะไรแปลกๆ ให้ลองปิดแล้วเปิดแอปใหม่ดูค่ะ ห้ามลบแอปนะ 2. เรื่องลายน้ำ ถ้ามันจำเป็นจริงๆ ก็ใช้แอปอื่นช่วยลบออกได้ 3. ข่าวดีก็คือตอนนี้ยังใช้งานได้ฟรีครับ และสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากๆเลย คือเราควรใช้ใบหน้าของตัวเองเท่านั้นนะครับในการสร้าง Cameo เพื่อเป็นการเคารพสิทธิของคนอื่น
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในวันที่ AI ทำให้ทุกคนสามารถสร้างผลงานระดับมืออาชีพได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้ว บทบาทของครีเอเตอร์ที่แท้จริงในอนาคตจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนกันแน่